สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BK Forever วันนี้เรามาอยู่กันในช่วง BK WEAR นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการ Unbox รองเท้าจากทาง Nike นะครับ ซึ่งเป็น Nike ในรุ่น Dunk Low Retro นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะครับว่าจะเป็นตัวไหนกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ได้วางขายมาจำไม่ได้ว่าวันที่เท่าไหร่ตัวนี้ได้วางขายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ จากทาง Nike เนาะในเว็บนะครับ ก็ได้ทำการกด ขออภัยนะครับ เมื่อกี้เมมเต็มนะครับ ก็ตัวนี้ได้ทำการวางขายไปที่เว็บ Nike นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ ที่ผ่านมาเนาะ ก็ได้ทำการกดสั่งซื้อมาได้นะครับเปิดกล่องมาก็จะเป็น Nike กล่องสีส้มนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Nike Dunk Low นะครับ Retro คิว เอส นะครับ เป็นสี Flash White Argon Blue Flash นะครับ ก็ตัวนี้จะมาในไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ หรือว่า สิบ ยู เค นั่นเองนะครับ ก็จะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะเป็นไซส์ อี ยู อาร์ สี่สิบห้า เนาะ เป็นเบอร์ สี่สิบห้า นะ ตัวนี้ก็เป็น ยูนิเซ็กเนาะ ก็จะมีไซส์ของผู้หญิงก็จะเป็น สิบสองจุดห้า นะครับ กล่องก็เป็นสีส้ม ไปดูที่ตัวรองเท้ากันเลย ทะเดนโทนสีฟ้า ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบรองเท้าสีฟ้ามากๆเลยนะครับ เพราะเป็นสีโทนคู่ใจเนาะ นี่มาในโทนสีฟ้านะครับ ซึ่ง มีความสวยงาม อยู่ในตัวนะครับ กล่องไว้ข้างหลัง นี่เป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ สี Argon เนาะ จะเป็นสีสีแบบฟ้าอ่อน น้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัดกับสีขาวเนาะ ซึ่ง มันมีแต่เศษฝุ่นยังไงไม่รู้ฮะ คิว ซี Nike คือแบบไม่ไหวมาก แต่ก็เป็นโทนสีที่มีความสวยงามนะครับ โอ้โห เป็นโทนสี ฟ้า น้ำเงินนะครับ ทั้งรองเท้าเลยนะ ก็มีตัดขาวเป็นบางจุดนะครับ เช่นตรงเชือก ตรงสวูชนะครับ แล้วก็ตรง พื้นรองเท้าเนาะ ด้านใต้ก็จะเป็นสีฟ้า แบบนี้ ด้านในก็จะเป็น สีฟ้าอ่อนตัดกับโลโก้สีน้ำเงินนะครับ นี่รองเท้าเป็นสีน้ำเงิน ป้ายรองเท้านะครับ อยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวซูมเข้าไป สำหรับใครที่อยากเห็นป้ายนะครับ Made in Indonesia นะครับ อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย ประมาณนี้เนาะ เป็นป้ายนะครับ ก็ เป็นสีที่สวยงามนะครับ แต่จะมีตำหนิ เยอะนิดนึงเนาะ เพราะ คิว ซี จาก Nike ก็ไม่ได้ดี สักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่สวยคู่หนึ่งเลยนะสำหรับโทนสีฟ้านะครับ ใครที่ชอบสีฟ้านะครับ Nike Dunk Low ตัวนี้ ต้องมีนะครับ เนาะ โอ้มันฟ้าแบบ ฟ้าสวยจริงนะ ทั้งสองข้างนะครับ ใส่แล้วก็จะ ประมาณนี้ สองคู่ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ เราไปดูด้วย ข้างนี้ก็มันก็มีตำหนิแหละ เนี่ยแบบ เย็บไม่ตรงนะครับ ได้ฉลับออกมา ถ้าใครชอบ Nike นะครับ ต้องยอมรับ เรื่องนี้นะ ที่ว่า คิว ซี มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนาะก็มาแกะกล่อง ให้ดูโทนสีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ก็ ถ้าใครชอบก็สามารถหาซื้อจับจองได้นะครับ คิดว่ายังพอมี ให้หาซื้อได้อย่างง่ายเนาะมันดู ไม่ค่อยแบบ แรสักเท่าไหร่นะครับ ใครชอบสีฟ้านะครับก็สามารถจัดได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ ขึ้นข้อได้เลยนะ สวยงาม สามารถใส่ เข้ากับทุกลุคได้เนาะมีความแบบ สดใสนะครับ มีสีสันนิดนึง ก็ คร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าตัว Nike Dunk Low นะครับ Retro คิว เอส สี Argon นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BK Forever เจอกันครับ